อืม มันเยอะจังเนี่ยเฮ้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 ย เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น ไป โอ้ยเอาอีกแล้ว ไปโอ้ยไม่ไหวแล้วแบบนี้ วันนั้นก่อนเลย โอ้ยจับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอามันมันโหลดแล้วมัน โอ้ยเรียบร้อยเลยเนี่ยโอ้ยบั๊กอีกแล้ว นี่บั๊กมาครั้งที่สองแล้วนะ มาแค่แค้นต่อตรงนี้ อืออือ อือ เรียบร้อย ระวังเอ้ยที่ในค่ายเข้าไป ไอ้พวกนี้ อือ อะไรเนี่ย อะไรมัน อืม มันทำไม่ได้ คนมันทำไม่ได้ อืม เอ้ย ร่วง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  อืม ไป อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยนั่นมันเอเลนมันเนี่ยไม่ใช่มั้งโอ้โห ใครมาให้โดดไปตรงนั้นเนี่ย เออมาละ ตีเลย เรียบร้อยอ้าว reset พอดีเลย เจอตัวแรกแล้วโอ้ยตัวไม่สองตัวด้วยอ้ายอะไรเนี่ยมันโดนมันงับยังไงโอ้ขี้โกง rate โอ้โห frame rate โอ้โห โอ้นี่คืออะไรมุมด้านบนเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเลย อ๋อรู้แล้ว วิปริต จะวิปริต โอ้ย อืมเอาคืนมาเถอะ เอา โอ้ยโดนเตะอีกแล้ว เลือดเต็ม ตายไหม โอ้โหวิปริตอีกแล้วโอ้ยมันเร็วจัง ตามไม่ทันเลยเนี่ยตามตามไม่ทันแล้วตามไม่ทันแล้ว โอ้ยตามทันอยู่แต่มันโอ้โห thank you เพื่อน ดาบหักมาแล้ว อ๋อแล้วก็ฟัน เฮ้ยวิปริต วิปริต อืม จับทันละอืม เสร็จไป บอกว่าจะวิปริตมันก็มา โอเค เราเรา ไปดูข้างนอกต่อ อ่าไม่มีข้างนอกเหรอ ไปข้างในก็ได้ นี่เหรอ จะวิปริตตรงนั้นอย่างเงี้ย อืม วันนี้ทางไกลเลย ฝั่งข้ามเลย ชึบฆ่าไปทางนี้ก่อน เอ้ยโอ้ย อ้าว นี่คืออะไร แหลก โอ้โห โอ้โห มาแล้วเว้ย เพื่อนจะลงกินไหมเนี่ย รีบไปฟังหลังมันเร็วดิเออ เออ มันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย เรียบร้อยเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรอะไร เออ ไม่ใช่วิปริตแล้วมันปีนหลังคามันปีนหลังคาได้ไงเนี่ยโอ้ย พูดผิดบ้างก็มีนะ โอ้ยจิบจิบเลยนี้เอ้ย เฮ้ยนี่มันไม่จิบจิบเลยมันมีที่สามตัวโอ้โหมันมีหลายสิบตัว มันมาเท่าไหร่ของมันเนี่ยเฮ้ย นี่ไง ตัวด้านบนเอ้ย ไหวไหมเนี่ย อือหือ ดาบหักกันแล้ว มามานี่มานี่ไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดหน้าบึ้ง ไอ้เนี่ย ไม่มาต้องใช้กำลัง วิ่งผ่าน เออ โอ๊ยเพื่อน